สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมีต้นนกน้อยนำโชคมาฝากทุกคนกันนะคะ นกน้อยนำโชค เป็นไม้มงคลเรียกทรัพย์ นิยมปลูกเป็นไม้กระถางเพื่อความเป็นสิริมงคล ต้นนกน้อยนำโชค มีลักษณะคล้ายกับนกตัวเล็กๆ ที่โผล่ออกมาจากใบประดับ มีสีชมพูอมแดง คล้ายกลีบดอกไม้ เป็นต้นไม้มงคล มีความเชื่อว่า เมื่อปลูกแล้วจะช่วยเสริมในด้านโชคลาภ ค้าขายกิจการรุ่งเรือง ช่วยให้เงินทองไหลมาเทมา และนำความเป็นสิริมงคลมาสู่ตนเองและครอบครัว ต้นนกน้อยนำโชค ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด เสียบยอดและปักชำ การบำรุงรักษาก็ง่าย ไม่มีโรคและแมลงรบกวน ใส่ปุ๋ยเป็นระยะ สามารถปลูกได้ทั้งกลางแจ้งและในร่ม ถ้าปลูกกลางแจ้ง ช่อดอกจะมีสีแดงสดใส หรือถ้าปลูกในร่ม ช่อดอกจะมีสีออกเขียวๆ ควรรดน้ำเป็นประจำทุกวัน แค่นี้เราก็ได้ต้นนกน้อยนำโชค สวยๆ เอาไว้ประดับบ้านแล้วค่ะ